ค่ะพบกับช่อง แล้วแต่ด้า Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาเอาน้องเหียวคีนะคะเหียวคี
อ้าวบินครับช่องบินช่องบิน
โอเคไปไปถึงร้านไปแล้วไปไปโอเคนะ
นู่นใส่เสื้อเราไป ไหนนู่นน่ะ
นะก่อนที่จะไป
อ้าวสวัสดีครับผม
ไหน
โอ้ผมแมนโอ้ผมผมแมนครับผมมาแต่ไอ้พอหมู ผมแมนมาแต่พอหมู มาแต่พอแจ็ค
แค่นี้นะ
มาดูนี่ก่อนนี่นี่นี่ใส่แล้ว
กันสะบัด
เอ้ยหมุนได้ด้วย
อ๋อมันหมุนได้ใคร ใครมาลอกคอแข็งหน่อย
ไอ้เทพอะหมุนได้ด้วยวะ
ก็ลองปรับดู
สุด
อย่าว่าดีใจเถอะหมุนได้แล้วดีใจ
อู้แข็งนะ
เอาถอดถอดนี้ออกให้หน่อย เขาเรียกร้องมากันเหลือเกินให้ถอดออก
ตบออกเลยพี่เพน ปัดออกนี่เลย ถอดอะไรถอดกระจกใช่ไหมใช่พี่
ตบออกใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไงพี่เพน พี่อากิระ อันนี้มันก็ต้อง อันนี้นี่ ถอดแล้วหมด
ถอดเลย
ต้องหาประเจมาเลย นี่เลยอันนี้ออกมาได้ออกมาที่ได้เลย
ออกได้อยู่ออกได้หมดเลย
ออกทำไมเนี่ย
ก็ออกน้องขอมา
ไม่ซิ่ง ไม่ค่อยซิ่งเนาะ
เอาออกแล้วก็โยนทิ้งไปเลย
เฮ้ยขอขอเอาไปใส่ไอ้
ขอ ขอมีการขอของเราด้วยนะ
เมดเดียวพี่เลย เมดนางพญา เออ
<laughs> ใส่เม็ด
มันยกล้อได้ไหมเนี่ย เหลือแต่ทำเครื่องอะเนาะเราต้องไปทำเครื่องเครื่องลูกอะไรนะเซฟ
วางเครื่องวางเครื่องคูโบต้าเลย
พี่ เดี๋ยวพี่น้องๆพี่รอดูพี่จะ
<laughs> ตับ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 
กูไม่เนียนเลยโอ้
ไปทำเครื่องนะคะน้องๆ
สตาร์ทมือเนาะ
จะไปทำเครื่องอ่า อันไอของคนอื่นเขาทำอะไรนะ หกหกชักห้าเหรอหรืออะไรนะห้าหกชักเก้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พี่จะไปทำอ่า
ห้าเก้า เออ ใช่ใช่ประมาณนั้น
ลูกติดหัวชักว่าว
มุกอะไรวะ มุกอะไรวะ มุกอะไรพี่ลูกติดผัวชักว่าว <laughs> คืออะไร
มันจังไรเนาะ
แล้วก็แกะนี่ออกด้วย
ฮะ
อันนี้เขาเขา
อันนี้รูป
ว้าวลูกโป่งหัวควายเจีย
อ๋อ รูปพี่แล้ว
ไม่ใช่รูปพี่
ลูกกระโปรงชักว่าว
นี่แหละมีคนทักเยอะว่าเหมือนพี่เหมือนพี่ไงเดี๋ยวเขาเข้าใจผิดก็เลยแกะออกเลย
เอ๊ะ อ๋ออ๋อ
แกะออกเลยแกะออกเลยเดี๋ยวคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพี่นี่ซวย
เขาก็เข้าใจถูกแล้ว
ตบแอดมินซะก่อน ติดไว้นี่แทนแล้วกันติดไว้ก่อน
นี่เจ็ดอาร์ซีแล้ว
เออลายใหม่
นี่ติดไว้ตรงนี้เลย สักลายโอ๊บสักลายใหม่โอ๊บก็สักลายใหม่
นี่แหละที่ผมอยากมีเมียใหม่เพราะอย่างนี้แหละครับ พี่โตพี่โตกันลูก มายางนี่ครับ
ก็จริงๆพี่ก็อยากมีผัวใหม่เหมือนกันเลย
ดีใจได้เมียใหม่
อย่าว่าดีใจ
เดี๋ยวเสียงแดง
ไอ้สัส
ดีใจเลยนะวันนี้
ไปหาผัวใหม่ก่อนไปแล้วไปแล้วจบคลิปเพียงเท่านี้แหละไปแล้วเลิกกัน
เอาไปขี่ไปหัดไปไอ้ทุ่งนาเลยไปลองไปลองไปขี่ก่อน
ก็อ่าก็เราก็จะไปอ่าแถว ทุ่งนาทุ่งนาภาษาเขมรว่าไงต้น
สเรสเร
สเร
สเรสเร
ว่าอะไรนะ สเร สเร
สเรสเร
แล้วอ่า พลือเสรทุ่งนาภาษาจีนล่ะ ไม่รู้เลยพี่ โอ้ยโอ้ยเซฟโยนให้อย่างดีเลยหากันหากันตรึมเลยช่วงเมื่อกี้หากันตรึมเลย
เสียเลย เสียเลยพี่
อันนี้กริบเลย
แปลว่าเงียบกริบ
เงียบกริบ
อ่าโอเคเราจะไปทุ่งนาไปพาไปยกล้อคือเราใส่มาเต็มแล้วเราก็
เกมไปเกม
ไม่ได้เอาไปโชว์ที่ไหนไม่ได้เอาไปประกวดหรืออะไรนะคะเราจะเอาไปยกล้อแถวทุ่งนาแตร
โทรเลยโทรเลย โทรเบอร์ โทรหาเกมก่อนสเร
แตรเหมือนสแนไหม
สเร
แตรเหมือนสแนไหม
ถ้าคันนาก็พลือเสร พลือสเร
ไม่เหมือนสเรสเร
ถ้าคนาพลือสเร
ตอบเถอะ
ไม่เหมือน
มันรู้เลย มันพูดเป็น
โอเคไปไปไอ้ยกขึ้นรถเนปาลมาเลยคนเนปาลมาเข้ากล้องสิกล้อง
เนี่ย
ไปไปไปหาสมจอยแน่นะ
สิมา สมช่วยอะไรสมช่วยแม่เองหรือเปล่า
สมจอยมือนะ
ทางนู้น
ทางนู้นทางนู้นเอาพี่ขึ้นไป ให้ลงเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยให้แป๊บนึง
เอาลงเลยพี่แพน
เดี๋ยวจอดให้ดีๆก่อน
หายยัง
เอาเร็วๆไอ้ห่าเดี๋ยวรถชนตายหรอกไอ้เชฟ
หายแล้ว หายไหม
เดี๋ยวเป็นฉากหวาดเสียวอีกแล้ว
เขาเขาตกใจป้า หายหมดแล้วพี่ลองดู เดี๋ยวไปซ้อมทุกงานก่อน
เอาเร็วขึ้นเถอะ
จะรอขึ้นรถ เดี๋ยว เฮ้ยหัก
โอ้ยนี่ก็จะยกอย่างเดียวเลยวะ ไปยกขึ้นอีกแล้วยกขึ้นยกลงอยู่นี่แหละ <laughs> คลิปคลิปเดินมาก็ยกขึ้นยกลงไม่มีอะไรมาก
ยกไปยกมาอยู่
<laughs> เออยกไปยกมายกมาแล้วก็ยกไปกลับบ้านแค่นั้นเลยจบ โอเคปาเราไปแถวอ่าทุ่งนาสแตรใช่ไหม
สเรสเรพี่สเร
สแตรสแตร อันนี้เป็นคนเขมรแต่หน้าตาเหมือนเขมรนะเหมือนไอ้เนปาลอย่างนี้มากกว่า
จะเหมือน เหมือนตรงไหนพี่เนปาล
<laughs> อันนี้ นี่เด็กคนนี้เด็กคนนี้แหละ ไม่พูดนะยิ้มอย่างเดียวหลบกล้องอย่างเดียวนะโอ้เขินนี่เอาโอ้
โอ้
ป่ะป่ะ เอาอันนี้เราจะไปยกล้อทุ่งนาแปลว่าอะไรเอ้ยภาษาเขมรพูดว่าอะไร
สเรพี่สเร
ไม่ใช่พูดเขาว่าจะไปยกล้อวันนี้เราจะไปยกล้อทุ่งนานะ
อ๋อ อ๋อ ไงแน่น้องตู้ยกโลอี
ลุงตูไหน
สเรบัตร
ลุงตู
ลุงตู้ไม่ไม่ใช่
กูไม่เกี่ยวนะไอ้สัตว์คืออะไร คืออะไร
ลุงตรูนะบูจาลุงตูนี่
มันเด้งเรื่องมันเด้งราว
ไม่ได้มีคน
เอ
เออ
อ
ลบกล้องอย่างเดียว
ไปไปไปเดินทางไปแล้ว ค่ะ เอาเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเสร็จแล้วส่งเสียงบอกแล้วกัน โอ้
แกนั่งแล้วนะพี่
บ้านนี้ฟ้ามันโคตรร้อนอ่ะ
เออ
โอเค
สวัสดีค่ะ
คืออะไร
เอ็ม ที หนึ่งห้าใช่ไหม
ใช่
อ่ะถ้าคนอื่นไม่รู้กูมารีวิวกูไม่รู้นี่ อะไรของกูเนี่ย
ยังว่าอยู่
มารีวิวแต่ไม่รู้ว่า เอ็ม ที อะไรอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ เอ็ม ที หนึ่งห้านะคะ ของ ยามาฮ่า เอา
เล่นเองหัวเราะเองเนาะ
โอ้ยไม่เป็นไรเต้เข็นดิเต้
เฮิบ
เบาๆเด้อพี่จะล้มเบาๆเบาๆนะเบาๆเบา
หนึ่งสองเฮิบ
เอาเอาคันนี้มาไม่สนใจแล้วนี่
เดี๋ยวเราจะเอาไปยกล้อเอาคันนี้ก่อน เพิ่งเห็นเมื่อกี้ไง จะไปแซดสักหน่อย รู้ว่าพี่แบดก็ต้องไปแซดกับพี่นะคะน้องๆเอ้ย
สตาร์ทขา
เอา
<laughs>
ไว้ อานุสามารีวิวอย่างดีไอเต้บอกแล้วเมื่อกี้ไม่รู้แล้วพี่อะรู้แล้วแต่ มัวแต่ว่าอ่าละเมอเพ้อฝันอยู่อะไรม
ใช่แล้ว
ีการแก้ตัวอีก
<laughs> โอ้มีการมีการสตาร์ทขา
เอาเปิดยังไงนี่
ลื่นลง
เฮ้ยสตาร์ทเป็นด้วยเว้ย
ยกล้อเลยไหม
อ้ำ
ไอ้มันเต้มาแนะนำหน่อยมันเป็นยังไงบ้างนะไอ้ตัวเนี้ย
โอ้ยังยังยัง
มันมันก็เป็นรถ
มันก็เป็นรถมอไซค์นี่แหละ
ใช่
เหมือนคันอื่นนั่นแหละไม่ต่างกันหรอก ก็มันก็จะแรงนะคะน้องๆตัวนี้มันร้อยห้าสิบห้าซีซีใช่ไหม
ใช่พี่
ร้อยห้าสิบห้าซีซีแต่พี่ก็ขี่
สรุป
สี่สิบซีซีเหมือนกัน ไหนใส่เกียร์มึงเลยล่ะแบบนี้
มันเละ
ทำไมมันเหยียบไม่ลงอันนี้ไงลงละ โอ้ยังคืออะ
อ้ำ
ยัง
ไปเถอะพี่
อาร์ตดูก่อน กูอ่านออกไม่ต้องรอกูอ่าน เท่เหรอพี่แพน ยังเท่
โอ้
เบรกขาพี่
เบรกขาเบรกขา เท่
คืออะไร
ไม่รู้
เนี่ยพี่
ก็อันนี้เขาเรียกคาร์ดนะคะอ่าน้องๆคงจะรู้อยู่แล้วแหละ
<laughs>
รีวิวที่อะไรง่ายขนาดนั้น
ตามตามเซฟทันไหม ไม่ไม่ทันหรอกร้อยห้าเหมือนกัน
feel เป็นไงพี่
ก็ไม่ทันมันหนัก
feel เป็นไง
ฟิวก็ขับสนุกดีนะ แต่ว่า
แค่นั้นล่ะ
ไอเซฟไม่น่าทันว่ะนี่คันนี้ไม่น่า ทันพี่
เสียงมันมันสนุกดีเนาะเอ้ยมันเหมือนมันแบบว่าเป็นรถแบบว่าที่แบบได้มาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
พี่เชื่อเซฟเซฟแข่งเป็น จริงแข่งมาแล้วเอ็ม ทีสิบห้า แต่อาร์ สิบห้าเซฟไม่ทันหรอก เอ็ม ทีได้ แต่ต้นมันจัดแรงนะพี่
สุดไหม
มันเถอะ
ไม่พี่อะสุดไหม
ไปกันจริงเลย
ไม่
ออกทริปเลย
ไม่สุด
<laughs> ไอ้ห่าดิ
<laughs>
ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นสมมุติเราขี่เสร็จแล้วก็ดับกุญแจรถ
แค่นั้นนะ
เออแค่นี้แหละเป็นการรีวิวของพี่แพนนะคะน้องๆแล้วก็เวลาสตาร์ทก็เปิดกุญแจ
ง่ายโพด พี่ไอ้พาร์ทยังรู้เลย
เอาเหรอ งั้นเราไปรีวิวแบบใหม่แล้วกัน
โอ้ออกกันตลอดอะ
เราไปหาเอาคนใหม่มาขี่ดีกว่า
ข้างในเหรอพี่
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาทุกคันเนาะ
เอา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 
งงไหมพี่งงไหม
เงือบ
งงไหม
โอ้ โอ้ขับอีกขับอีกโอ้โอ้
ดีนะมาถีบตัวถีบโทรศัพท์ตัวเองตกนี่เมื่อกี้นี่
อีคิว
อันนี้มันอาร์มยาวไปว่ะพี่ว่ามันมีแบบอาร์มสั้นหรือยกล้อง่ายนะ
ใช่พี่
ไม่ลืมย่นได้ก็ได้วะย่นได้
เว็บไงยนได้เว็บที่แบบมันดีมา
ย่น
เอานี้ไม่มีสตาร์ทมือเลย
ไม่มีเอ้าขาสตาร์ทหักเหรอ อะไรอย่างนี้นี่
ไม่หักถีบลงไป
ทีบยังไง
ขี่ลงไปเลย
มันสุดแล้วเลย
เอา
อะไร
ทำไมมันดังงั้น
มันไม่ได้ไม่ได้รัดน็อตให้เองนะ
เอ้าน็อตมันไม่ใส่ให้
เอา
โอ้
เสียใจเนี่ย
มันต้องถอดออกมาเนี่ยพี่
ไอเซฟมาสตาร์ทพังหรือเปล่า
กระตุกเอากระตุกเอาใส่เกียร์ไว้เลย
เสียน็อตเหรอ
เอาพี่อะไร ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เขียนกระตุก
อุ้ยอะไรนี่จะได้ยกไหมวันนี้
เออไม่เสร็จที
โอ้รถแต่งมาอย่างสวยสตาร์ทไม่ได้
เฮ้ยมันเดี๋ยว
เอ้าทำไมอยู่งั้น ไม่ใช่แต่น็อต
กระตุกเอากระตุกเอาไป
อันตะโก
มันขาดหรือเปล่าไม่
คาตโก
พี่พี่เตะเข้าไปข้างในให้
ได้ใส่
กระตุกยังไง
มันเข้าเข้าเฟืองไง
เข้าไปข้างในมันเข้า
ไม่ เอ็งไม่ใจมันไม่บีบมันจะ
เออ
มันไม่เข้าเออว่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันดื้อ
มันน็อต มันดื้อจีนนี่แม่งเขาห้ามเขาห้างอยู่
อืม
ไหน
อ่ะ
เข็นกระตุก
เก็บเลยใช่ไหมกระเป๋าก็ติดแล้ว ติดแล้วเหรอ
เฮ้ยแรงกว่าเดิมเลย
ให้ลองดูดู ให้มันรูป
โอ้ดุ้งได้ไง
มันเติมไม่ได้มันลงมาคืนมันวูบ คาบู
งั้นก็ไม่ได้ยกล้อหรอกงั้นวันนี้
นั่นมันเป็นไง
ใช่ไหม
พี่ก็ไล่มันต้องไปไล่
ไอ้น้ำมันลงเยอะ
นี่มันคาบู
น้ำมันลงเยอะ
เกินหรือเปล่า
ใหม่เลย
เกิน
คาบูใหม่ได้เลย ปรับบางๆไงพี่
อ่ะ
ลองเบิ้ลเลย
เอางั้นวันนี้ก็ไม่ยกไม่ได้ดิงั้น
อืมไม่ได้
โอ้เสีย
นั่น หาเอาพวกคิกซีโน่อะไรมาทำเล่นเดือ
เฮ้ยเต้
เอ้ยเต้รถไหน
พูดถึงมันใช่ไหมพูดถึงรถมันใช่ไหม
มันต้องเปิดแค่ครึ่งเดียวน้ำมันผมว่า
พี่ต้นสนใจรถพี่ไหม
เห็น
โอ้ไม่เอา เบรกก็ไม่มีหัวแตกกันแล้ว
อะไร
เครื่องมันเย็นหรือเปล่า
ไม่
<laughs> ยังไม่ได้ขับ
โอ้
เอาไปทิ้งพี่
โอ้ทำหมดทำไมปากเอาไปทิ้ง
<laughs>
ไปทำแค่ขาสตาร์ทกับไอ้นี่สักหน่อยเถอะ ไปดูไปดู คันไหนดีเราอันนี้คันนี้
ดูเบรกหลัง เอ้ย เว้ย
เพิ่งรู้ว่าอยากรู้ตัวเองแตก ไม่ตัด เกือบมีคออ่ะ
เอารถคนเนปาลไปขับแล้ว
ไม่ได้ดู เอารถคนนี้ไปไหมขับรถตัวเองขับไอ้แต่งมาอย่างสวยขับไม่ได้
เออ
ก็มาขโมยรถเขาดูหน้าตามันนี่มันพอใจไหม
<laughs> ดูเดินหนีแล้วเอาเอ้ยไม่สนใจเลย
ในรถมีแต่คันพังๆ
เฮ้ย
ไม่กล้าวิ่งต่อว่ะ พอวืดแล้วไปคันเร่งเลยเสียว เอาไหมเซฟเอาไหม เอาไหม ไม่กล้าวะต้องไปทุ่งนาก่อนไอ้นี่เสียวไอ้ แขนถลอก มาเอาคันนี้แหละไปยกล้อแทนเนาะ คันนู้นจอดไว้สวยๆเฉยๆอันนั้นเอาไปไว้ ประกวดเพราะว่า
ขายทิ้ง
ไม่ต้องเอาไว้ประกวดเพราะว่าเหมือนสมัยพี่เป็นสาวๆพี่ไปประกวดนางนพมาศอะไรอย่างเงี้ยประกวดนางสาวไทยประกวดอ่า โอ้สุดยอดอะได้รับประมาณร้อยกว่าถ้วยอะ
ช่วยอะไรพี่น้ำพริก
ไม่ใช่ถ้วยเขาปาขึ้นมาจากล่างข้างล่างเวทีอะ ไปไปเอามีใครจะไปบ้างนี่มาดิ
เดี๋ยว
เอาไปเซฟตามไป
อ่ะไปเถอะ
เดี๋ยวรอเขาก่อนไง ร้อน
ล้อด้วยใช่ไหม
มาขึ้นเอา
ยัง
เข็นไปแล้วเดี๋ยวยกขึ้นกระบะให้ เอาเข็นไปนู่นนู่นรถกระบะนู่น
โอ๊ยไอ้สัตว์จะพี่
ไม่เป็นไร
เร็วเร็วลูกเร็ว ไปเลยให้พี่ต้นยกขึ้นให้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขอพี่จ้ะ
อายกพี่ต้นบอกว่ายกขึ้นเองเลย
ไม่ได้
เอานอนไว้เลยต้น
รถหนูตายแน่นอน
โอเคปะขึ้นกระบะกันเรามา มาดิมาดิเร็วๆ
คือไม่มีขนมกินเลยคือไม่มีขนมกินเลย
เอาขึ้นไปเร็วๆเร็ว
คือไม่มีขนมกิน
ไป เร็วๆเอาเร็วๆขึ้นไปสิ
จะนั่งนี้
เดี๋ยวไปเอาลงให้นี่นี่มาสิหนู เดี๋ยวแพนยกมือเดียวก็ได้มั้งนี่
พี่เจียว
เอาลงมาเร็วๆหนูจะไปปั่นข้างบนเหรอ เอาของมันมาพังอีกแล้ว มันเอาไปซ่อนไว้บ้านมันก็เอาของมันมาได้หาเอ้ย
เบรกไม่ลงว่ะ
เอาไปเลยพาเร็วจัดเต็ม
ไม่ยากเว้ย
เอาแข่งกันไหมล่ะแข่งไว้นะแข่งกับพ่อปิงไหม
มันติด
มันติดดินเป็นพื้นไอ้เนี่ย
มันติดอ่ะ
ก็มันเป็นพื้นไม่เสมอกันมันเป็นดิน เข็นไปก่อนสิ
ยังไงวะ
มันเป็นพื้นดินเป็นอย่างนี้แหละ
เฮ้ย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 ตาม
เอาแล้ว
วันนี้บอกเลยว่า
หนูต้องเติมให้มันแรงๆก่อนหนูต้องขึ้นไปสูงๆก่อนมันถึงจะได้
วันนี้บอกเลยว่า ไม่ถนัดเลย
ไม่ถนัดเลยเหรอ
ไม่
แล้วแบบไหนที่ถนัดอ่ะ
ต้องขึ้นไปสูง
เออต้องมาขึ้นไปสูงๆก่อนเลยเร็ว มาแพน
แต่มันแต่มันจะเทือนจะล้ม
<coughs> มาให้แพนช่วยมาเร็ว ตกลงกล้าลงไหมถ้าไม่กล้าลงก็ยอมแพ้
อย่าต้องลง
Yeah. Oh no. อะไรของเขาอะ พ่อปิงเห็นไหมเห็นไหมเห็นพ่อปิงยัง เห็นพ่อปิงยัง
เอาไงไม่ได้เว้ย
กล้าเปล่า
ผมไม่ไหวแล้วเว้ย
กล้าไหมน่ะ
แต่ขออย่า
ถ้าไม่กล้ายอมแพ้ได้นะเดี๋ยวล้มเหมือนพ่อปิงนะคุกฝุ่นนั่นน่ะ กล้าไหมกล้าไหมเห็นอย่างนี้ยังกล้าอยู่ไหม
นี่ เอาวางไว้ก่อนนะ
อ่ะยอมแพ้แล้วเหรอ
เอาวางไว้ก่อนมึง
ไอ้พาสกลัวอะไรนะพี่เซฟไม่ชนเองหรอก ดูสรุปไอ้พาสก็ยังงองงแงงกับฝั่งนู้นไม่กล้ายังไม่กล้าลงเลย
ไม่
<laughs> มีการเฮ้ยอีกนะ
อยู่คนเดียวนะเห็นขาชี้ฟ้าเลยเนาะ นี่รู้ไหมเนี่ย
เอาละ
บุบเอ้มือพี่นี่
เราไปดูคนใหญ่ยกดีกว่า
โคตรจุกขาชี้ฟ้าเลยอ่ะ
พี่อมคุกฝุ่น เอาตัวน้องเอาก่อนเพื่อนเลยต้นเร็ว มายกก่อนเพื่อนเลย เอ๊ะ เสียวเสียวอ่ะ เอามาอีกมาอีกให้หงายไปเลย
โอ้เสียว มันเป็นหลุมเว้ย
เอ้ยมันไม่
เฮ้ยล้มอีกแล้วเหรอ เฮ้ยล้มอีกแล้วไปดูไปดู ไปถ่ายถ่าย
อะไร วิ่งไปถ่ายกันล้มเฉยเลย ตามไปดูช่องพี่โอมนะล้มล้มนี่มีเยอะ เอาต้นเราจัดยกยกแค่นี้ก็พอเราไม่ต้องเอาบาดเสียวเท่าเขา
ไม่ใช่พี่กลัวตาย
<laughs>
กลัวตาย
เอาเร็วเร็วเร็ว
แล้วพี่ทวงให้เหรอ
จัดเลยจัดเลยโอ
ฮะ
เอาหนักๆเลยโอให้มันหนักๆ
เอาจริงแล้ว
<laughs> มีเสียวด้วยนะ
เอา เอา
ไอ้ยา มีทำมีทาเก๊กหล่อด้วยนะ แอดมินสายชิว ไอ้ห่าเอ้ยพอไอ้เสียท่าสักหน่อยแม่กระโดดลงโอ้สุดโพด
ไปเลย
ไม่กล้าเสี่ยงจริงเลย
เมื่อไรล้มก็กระโดดออก
เป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งนะคะไอ เดือนหน้าก็ไม่ต้องไปรับยาประวานอ่ะ <laughs> ใช้แรงเยอะมาก
กูเหินไปมันไม่มีเนินต่อ ตีลังกาเลยพี่ บ้าแรงอ่ะ
เอาเติมหน่อยวะ เอาเติมหน่อยเติมหน่อย
Wow.
ไม่เติมเว้ยต้องเติมอีก
เดี๋ยว
บอกคนอื่นอย่างดีตัวเองนั่งดูเนาะ เอ้ย โอ้โห ไอ้ต้นทำไม ทำไมไม่ต่ออีก
เสียวพี่เสียว
โอ้ย
พอเถอะ
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะยกให้ดูชมเป็นขวัญตาสักหนึ่งยกข้ามมดแดงสองตัวพอ
ต้องมาลองต้องมาลองพี่ต้องมาลอง
โอเคได้เลยจัดไป เอาไหมโอ้เอาไหม เสียวเด็กทำไมจะกล้าเติมเอา โอ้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  ยกโคตรยาวอ่ะยกโคตรยาว
น้ำมันหายหมดเลย น้ำมันมันไหลมากองหลัง
อันนี้พูดจริงพูดเล่นนี่
อ่านี่กดแล้ว
โอ้ยบักต้น
เอ้าก็เพิ่งกด
บ้านี่แม่
พัดมาทวง <laughs> ต้องให้พัดทวงไหมนี่ ตรงปูนมันก็ขึ้นเนาะมันก่อดีอันนี้มัน มีแต่หญ้าเนาะ เฮ้ย
ได้ไหมได้ไหม
เกือบเกือบ
ข้ามมดได้ไหมหรือยังไม่ขึ้น
ให้พาดมาถ่วงหลังไหมพี่
โอ้ยมันก็ตายพอดี
<laughs>
ให้แม่ตายคนเดียวพอ มันยังไม่ขึ้นนี่
ยัง
เอาลองดูให้มันยกข้ามมดได้นิดนึงก็พอ
เอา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 
โอ๊ย
โอ้ตายแล้วหมดตายแล้ว
มันขี้ ไม่ไม่ได้ยกข้ามนะ ยกเหยียบมาเลยเมื่อกี้เอ้ยไม่ได้ยกเหยียบขี้เหยียบเลย โอ้ไม่ได้หรอกว่ะอู้
เออ
เอ้ยรอบได้เว้ย ขึ้นยัง ขึ้นยังโอ้ถ้าขึ้นแล้วก็พอแค่นี้แล้วกัน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อีกอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ต้องหมดปลายพี่หมดปลาย
ถอยไกลๆเองอ่ะ
<laughs> โอ้ ไม่ได้ไม่ได้เอาไหมเอาไหม
จะให้ล้มให้ได้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ คนอื่นล้มหมดแล้ว
โอเคจบคลิปเพียง
แค่นี้ <laughs> โอ้
เจอกันคลิปหน้าครับน้องดูแค่นี้พออ่าเดี๋ยวจะไม่ได้ดูคลิปต่อไปถ้า
ถ้าตาย
ยกอ่าถ้า
<laughs>
พูดตรงๆใช่ไหมเนี่ย
เออใช่
โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะน้องๆบ๊ายบาย
ล้อหลังมัน
ไปไหนน่ะยกเติมน้ำมันหมดเลย ไป
รู้ ไปเตะ ไปขวา